สวัสดีครับ วันนี้บอลติสตูต้าพามาวิเคราะห์บอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ครับ บอลโลกวันที่ สาม ครับ ที่เรารอคอยมาถึง สี่ ปีครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ วันนี้บอลจะมาคัดให้เน้นๆครับ สี่ คู่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เอาเรื่องเอาชัยกันก่อนครับ เดี๋ยวไปเฮงไปปังกันต่อครับ ไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกครับวันนี้เป็นอาร์เจนตินาครับ พบกับซาอุดิอาระเบียครับ เวลา ห้าโมงตรงบ้านเราครับ เรทวันนี้อาร์เจนตินาครับต้องชนะอย่างน้อย สอง เม็ดก่อนเลยครับ จะกินเต็มต้อง สาม ฮะ สองทีมนี้ไม่เคยเจอกันครับ ทางอาร์เจนตินาเนี่ย โอ้โห ไม่แพ้ใครทุกรายการติดต่อมา สามสิบหก นัดแล้วครับ แล้วก็เรียกตัวดังๆมาติดทีมเป็นพร้อมหน้าครับ แต่ว่าต้องลุ้นครับว่าลิซันโดมาร์ติเนสครับ กองหลังตัวเตี้ยตัวบู๊ของแมนยูเนี่ยจะฟิตมาเล่นได้หรือไม่ครับ แต่ที่วืดแน่ๆเนี่ยคือกอกินออกอเรอาครับ กองหน้าตัวเก่งที่จะถูกส่งกลับสโมสรแล้ว แต่ว่าแนวรุกครับยังมีอังเคลดิมาเรียครับกับลาตาโรมาติเนสครับจับจองคู่หน้ากันไว้อยู่แล้วครับ โดยใช้เลโอเนลเมสซี่ครับพ่อทุกสถาบันเป็นตัวปั้นเกมอยู่ตรงกลางครับ ขณะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับกองกลางฟอร์มแรงอย่างไบรตันก็ได้ลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วย ก็ทางซาอุดิอาระเบียครับได้เข้ามาเล่นรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่สองติดต่อกันครับขุมกำลังชุดนี้ครับก็มีแต่นักเตะที่ค้าแข้งในชาติบ้านเกิดของพวกเขาครับนำโดยสามตัวแนวรุกครับซาเลมอัลดอซาลีครับดาวยิงประจำทีมครับประสานงานกับไฟรัสอัลบูไรการครับและก็ฮัตตานบาบรีครับโดยใช้ซาลมานอัลฟาราชครับเป็นจอมทัพอยู่ตรงกลาง ฟ้าขาวครับมาจริงแน่นอนครับรอบนี้พ่วงดีกรีแชมป์โคปามาด้วยครับพวกเขาเป็นหนึ่งในตองอูครับเต็งแชมป์บอลโลกหนนี้ด้วยและก็คงตั้งเป้าถึงรอบชิงแน่นอนครับเจ้าพ่อบ่อน้ำมันอย่างซาอุครับหนึ่งในตองอูเอเชียก็จริงครับแต่ว่าคงต้านบอลลาตินแบบอาเจนไม่ไหวครับยังไงเนี่ยไม่ขอฝืนเชียร์รองซาอุดีอาระเบียดีกว่าครับวันนี้อาเจนเป้าเดียวเก็บสามแต้มแบบไม่เจ็บตัวครับค่อยๆโชว์สอนระบบบอลน้องๆซาอุครับเชียร์อาร์เจนตินาครับล่าแชมป์ให้ลีโอเนลคู่ที่สองครับเป็นบอลกลุ่มดีครับเดนมาร์กพบกับตูนิเซียครับเวลาสองทุ่มเรทวันนี้เดนมาร์กเนี่ยต้องชนะหนองน้อยหนึ่งลูกก่อนเพื่อเจ้าครับเฮดโค้ชเดนมาร์กครับฮัสเปอร์ฮุนมันครับวันนี้มีข่าวดีก่อนเลยครับเมื่ออันเดรียสคริสเซนเซนแนวรับบาร์เซโลนาเนี่ยกลับมาฟิตอีกครั้งครับก็คาดว่าวันนี้จะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยใช้โรเบิร์ตสคอฟฮัสเปอร์ฮอยเบิร์กครับมิเคลดัมสการ์ดครับลงเป็นสามตัวบนครับส่วนห้องเครื่องเนี่ยใช้เอริกเซนกับฮอยเบียคอยปั้นเกมอยู่ครับยาลาวคราดรีครับผู้จัดกุนซือของตูนิเซียครับก็เชื่อว่าวันนี้จะจัดทัพมาสู้ในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันครับจะส่งไอเมนดาแมนครับมอนตาซาดาวปี้เอลเยสสกิรีรวมไปถึงวาบิคัสลีครับลงประเดิมในเกมวันนี้โคนมเนี่ยไม่มีเกมอุ่นเครื่องครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหลังจากจบศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับทำให้เดาทางยากหน่อยครับว่าจะมาไม้ไหนทางตูนิเซียครับก็โชว์ผลงานในนัดกระชับมิตรช่วงหลังๆได้โอเคเลยครับแต่วันนี้ใน การมาเจอกับเดนมาร์กเนี่ยซึ่งมี ranking อยู่ top สิบ เลยครับแล้วก็เป็นเต็งสองของกลุ่มซึ่งเดนมาร์กเนี่ยหวังชนะวันนี้ด้วยแล้วก็หวังเข้ารอบอยู่แล้วครับนัดเปิดของทีมคงไม่อยากพลาดไปเหนื่อยกับฝรั่งเศสและออสเตรเลียทีหลังแน่ๆมองว่าโคนมวันนี้ครับจะกุมความได้เปรียบทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆเจาะแนวรับตูนิเซียไปจนได้คู่ที่สามครับเป็นเม็กซิโกเจอกับโปแลนด์เวลาห้าทุ่มตรงครับเรทวันนี้ครับเสมอเม็กซิโกครับก็เจอกันมาสามครั้งหลังครับเป็นเม็กซิโกชนะหนึ่งเสมอสองครับทางเม็กซิโกฮะจัดการเรียกตัวนักเตะหลักมาติดทีมกันครบถ้วนครบครันครับนำโดยราอุล คิมิเนสครับกองหน้าตัวหลักถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดมาหลายเดือนครับแต่ก็ติดมาด้วยแต่ก็น่าจะเป็นตัวสำรองในนัดนี้ก่อนครับคาดว่าเฮนรี่มาตินครับจะได้ออกสตาร์ทหน้าเป้าขนาบข้างด้วยเออร์วิงโลซานโนจากนาโปลีครับกับอเล็กซิสเบกาครับขณะที่เกโมโอชัวครับโกตัวเก่าของพวกเขาก็จะได้ลงอีกครั้งครับรวมถึงเนสตอร์ ราโคครับเป็นหัวใจในแนวรับของเม็กซิโกทางโปแลนด์ครับอยู่ในสภาพพร้อมลงสนามทุกตำแหน่งครับเพราะว่าไม่มีใครเจ็บเลยจากหลังจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดแข่งดังก็พลาอาเลตกันลงสนามนำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับดาวยิงเบอร์หนึ่งเลยลงลาดตะข่ายร่วมกับคาโรสไวเดอร์สกี้กองหน้าในเมเจอร์ลีกครับโดยมีปีเตอร์ซิลินสกี้จอมทัพนาโปลีครับคุมอยู่ตรงกลางในแผน สามห้าสอง ครับก็น่าจะสนุกมากๆครับสองคู่นี้มามาตัดกันเองครับตั้งแต่นัดแรกเลยและเหมือนว่าใครจะชนะนัดนี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบต่อไปสูงมากๆเพราะว่าอีกสองนัดเนี่ยต่างต้องไปเจอของแข็งครับอย่างอาร์เจนตินาและก็เจอขนมอย่างซาอุเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้มข้นแน่นอนครับเม็กซิโกเนี่ยมาเป็นรอบที่สิบเจ็ดแล้วครับแล้วก็แปดรอบติดเลยครับที่เข้ามาและพวกเขาเนี่ยบินเข้าไปถึงรอบสิบหกทีมได้มาเจ็ดรอบติดเลยครับแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยก็มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากๆครับแต่ยังไงวันนี้คงขอเชียร์เม็กซิโกครับที่ดูจะมีประสบการณ์มากกว่าที่น่าจะมีจังหวะฉาบฉวยครับด้วยความเร็วของทางแผงตัวรุกและก็แนวทางการเข้าทำที่หลากหลายกว่าครับไม่เจ้าก็เจี๊ยะละครับคู่ที่สี่คู่ดึกครับฝรั่งเศสเจอกับออสเตรเลียครับเวลาตีสองตรงครับวันนี้ฝรั่งเศสต้องชนะสองลูกเพื่อกินเต็มครับเจอมาสองครั้งเนี่ยฝรั่งเศสชนะทั้งสองเลยครับก็ทัวร์นาเมนต์ที่แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับวันนี้ครับแชมป์โลกฝรั่งเศสเนี่ยมาทัวร์นาเมนต์นี้โดยไม่มีคาริมเบนเซม่าครับกองหน้าตัวเก่งบัลลงดอร์ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ไม่กี่วันครับแล้วก็ยังไม่มีคิมเบมเบ้ด้วยครับแถมมาด้วยเอ็นคุนคูครับที่ต้องถอนชื่อออกไปโค้ชดิดิเอชองวันนี้ครับน่าจะใช้อุสมันเดเบเล่อองตวนกริสมันแล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับลงเล่นด้านหลังโอลิเวียชีรูครับที่เป็นหน้าเป้าแดนกลางเนี่ยก็ขาดป็อกบาแล้วก็เอ็งโกโลกองเต้ครับก็เลยคงใช้ออเรียงชัวเมนี่ครับคู่กับอาเดรียนลาบิโอครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับทางฝั่งออสเตรเลียครับไม่มีมาตินบอยส์ครับกองหน้าตัวหลักพลาดร่วมศึกเนื่องจากบาดเจ็บครับก็เลยใส่ชื่อของมาโกติลิโอครับลงมาแทนส่วนตัวลงวันนี้หน้าเป้าครับคงใช้แม็กลาเรนครับสามตัวบนเป็นเล็กกี้มาบิลแล้วก็รุสติกครับก็ทีมที่เข้ามาแบบปากกัดตีนถีบอย่างหนักครับถึงเพลย์ออฟสมดวงอย่าง ยับยุยี่ครับอย่างออสเตรเลียวันนี้มาเจอกับแชมป์โลกฝรั่งเศสครับแม้จะขาดตัวหลักๆอย่างกองเต้ป็อกบาคิมเบมเบ้ก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าที่เหลือก็ดูเหนือกว่าออสอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตาไก่เองก็ไม่ค่อยแน่นอนครับวันนี้ครับออสเตรเลียเนี่ยคงมาตั้งรับหนักครับแถมตัวใหญ่ด้วยเป็นสายพันธุ์ฝรั่งเหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าตราไก่เนี่ยใช้ประโยชน์ความจี๊ดจากสตาร์ดังในแนวรุกได้แน่นอนแค่ไหนครับเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ครับวันนี้น่าจะเป็นตัวปัญหาของออสเตรเลียอย่างแน่นอนครับถ้าเรทยังไม่แตะถึงสองครับยังไงก็ขอเชียร์ฝรั่งเศสอยู่น่าจะดูเข้าทีกว่าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาวิเคราะห์บอลโลกกันเต็มๆยาวๆใหม่ครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยครับเพื่อนๆทัวร์นาเมนต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บอลติสต้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ